อ๋ออากาศ เออ ไล่บ่ทำไมวะนี่
ได้
หมดหากินไม่ทาแหละ
เขาท่าเมื่อวานนี้
ฮะ
จน มาจ้ะ
ฮ้อนข้างฮ้อนแน่ดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ฮ้อนจนบ่อยากเฮ็ดหยังเลยบาด เฮ็ดเวียกบ่ม่วนได้อันมันฮ้อนนี่เนาะ บ่คืออัน มันเย็นได้พี่น้องเอ้ย เย็นนะใครแน่เนาะ เบิดแล้วตัวนี่
ยังแต่ท่าเสาเดียวเลย
เออ ทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะ มาพบมาพอกับบ่าวยาว Channel พี่น้องเอ้ยก็อยู่เพื่อนซันน้องน้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่าจ้ะ อ๋อ ฮ้อนเนาะมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ <laughs> ฮ้อนเนาะมื้อนี้ ฮ้อนมื้อนี้
อ่อนแค่ลาย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
แดดแห้งดิ
ป้าดะ โอเคทางน้องน้ำพากันเฮ็ดหยังกันนะ อ่าฮ้อนฮ้อนฮ้อนวะนี่ ฮ้อนฮ้อน มาใส่น้อง คือปิดหน้าปิดตา มาไอ้ฮ้อนอันอันนั่งพี่ไอ้ ฮ้อนฮ้อนมานี่เนาะอากาศก็ฮ้อนแต่ก็มานี่บ่ เออสบายดีน้องเลยล่างก็แล้ว อ๋ออากาศ เออ ไล่บ่ทำไมวะนี่
ได้
หมดหากินไม่ทาแหละ
เขาท่าเมื่อวานนี้
ฮะ
จนฮอดหิวเข้าเจ็บกระเพาะค่ะ
ไฟบอกไง ฮะ
เอาแกง
ไฟแกงนะ
แม่แกงเมื่อวาน
แม่แกเอง
ทาจนฮอดห้าโมงหกโมง
บ่
เลยจนเจ็บกระเพาะ
เจ็บกระเพาะไฟให้ท่า
ลุงเฮาว่าท่าคนเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ
อ่าลูกเรา แก
บ่
เขาบอกด้วย
โอ้ ไอ้กับลุงเฮิมน่ะไปงานแต่งพี่น้องเอ้ยวันนี้ ไปงานแต่งเอ้ยล่มดี ไปแล้ว ไง ไปแล้วก็ติดลมเลยนึงแล้วบาดเลยมานี่
ว่ายาบ่
บ่ กินบ่ บ่ได้
เบิดแต่เมื่อวานนี่แต่เมื่อวาน
อืม
เช้าดีแม่แกงมี
อืมอืม
เราให้เรากิน
มื้อเช้านี่ก็แกงบ่
แกงมังมี
แกงมันมี โอ้ แกงยังได้แกงมี เออ พอดีไปงานแต่งเอ้ยลมดีนี่นะอยู่บ้านดงนี่ใกล้ๆนี่ดอก ไปแล้วเราหมอยออกมาติดลมบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ จนมาค่ำ ไม่ได้เข้ามาหาน้องน้ำ พอแดดเนาะทางเพิ่นกบไม่ก็แดดทั้ง ผมจะห่มผิวบาด ฮ้อนแล้วบาด
ฟังเฮ็ดอะไรดี
อากาศฮ้อนบ่ได้คืออันน่ะ อากาศเย็นเด้เนาะ ฮ้อนแบบมันมัดได้มันฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้คือเย็นนะ อากาศฮ้อนก็อาบน้ำสบายเนาะ พากันกินข้าวยังไงนี่
กินแล้ว
กินกับหยังน่ะ
ต้มปลา
ต้มปลา
โดยลงนองคน
น้องใช้น้องเจ้าเองบ่
โดย
โอ้ ได้ปลาตัวใหญ่บ่ ฮะ ตัวทำได้น้อง ปลายังไงน่ะ
ปลากินแลบ
ปลา
ปลาเก็ดแลบบ่ โอ
ค้นโต หมด ขนมแล้ว
ให้ได้กินนะน้อง
ต้มเอาแกงเอา
อ๋อ ต้มแกงโอ้คักแล้วเนาะ เออเออเออ
อะไรคืออะไรคือมันจะได้ เป็นไง
คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย
เมื่อยอยู่เฮือนก็เมื่อยแล้ว
ฮะ
ว้าอยู่เฮือนก็เมื่อย
อยู่เพื่อนนี่ซื้อกับเมื่อยบ่
เมื่อยละเฮ็ดเวียกแบบนี้
<laughs> เมื่อยยังกันนะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังก็เมื่อยบาดเลย มันแดดเนาะถูคักถูแน่แท้นี่ โอ้ตะ ว่าได้เป็นหยังน้อง อืม ฮ้อนแดดพี่น้องเนาะ ล้างถ้วยล้างชาม มื้อนี้ทาง ทีมงานก็ขึ้นมาได้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ทางอาจารย์ลาว ทางบ่าวบุญสารวัตรเห็นโทรมาแล้วเนาะ เอ่อ เพิ่นเพิ่นเพิ่นตึกเอาบ่ปลานะ
โดยเขาอันนั้นใส่หม้อ
อ๋อเลิกบ่น้ำนะ
เครื่องนี้
อ๋อได้หลายบ่
สามโต
โอ้ คักแล้วเนาะ เฮ็ดได้กินนะแกงลาบ
แกงซื้อ
อื้อหือ
ได้เห็ดละ
สู่สร้างเพิ่นกินนี่บ่
เขากินนะ
ฮะ
กินเยอะ
สร้างเพิ่นก็กินบ่
โดย
อืม จะจะ อ้าแดดแห้งดีพี่น้องกันเนาะ ไปไปหาสร้างเพิ่นไปเลยไป เอาอ้ายเอาหมกแตงมาผากมาเนี่ย แตงอะ แตงครับ เอ่อมัน มันหยัง มันจะเอิ้นน่ะ
พวกงู
ฮะจับไว้ในอันนักเลย
เด้อ
มันหยังก็โดย
ใจเด้อ
มันหยังนะ
มันนี่
อ่ะ
พวกงู
โกงู
พวกงู
โปงู โปงูวะ
โดย
อ๋อ ว้าเด้อ ไปหาสร้างกันก่อนจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเนาะมื้อนี้ ป๊าดเด้อ
มาจากกันมาจาก
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ฮ้อนจนบ่อยากเฮ็ดหยังเลยบาดนี้ เฮ็ดเวียกบ่ม่วนเด้อันมันฮ้อนนี่เนาะ บ่คืออัน มันเย็นได้พี่น้องเอ้ย เย็นนะใครแน่เนาะ เบิดแล้วตัวนี้
ยังแต่ท่าเสาเดียวเลย
เออ บืนมันบ่ได้มานะบืนเนาะ
มาแล้วก็มีเสามา
<laughs>
มาประกอบเลย
อ๋อ
ตอนนั้นทีมงานเพิ่นได้ชื่อจำยก
เสาบ่ทันได้มาดอกเสานะ สิมามื้อใดเราก็บ่ฮู้กัน ถามทางว่าจันทร์แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ครบแล้วล่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย เออ เมื่อวานนี้กองเข่งอยู่มามื้อนี้บัดบ่ได้ ครบสามอันเนาะ <laughs> ครบสามอันคนเดียวติพี่น้องเอ้ย แอดแอดอยู่เนาะกินข้าวเก่งปลาบ่มื้อนี้ เพิ่นหาปลาสู่กินบ่มื้อนี้อือ คักแล้วจ้ะเนาะ ปลากินแดบว่าซั่น ฮ้อนอ้าวพี่น้องเอ้ย เรื่องหืดเรื่องเศร้านี่ก็โอ้ยเดี๋ยว จักมื้อใดแหละเพิ่นสิมาส่งเนาะ
นั่นอันนดแล้วยบเอิ้นมันเหรอ
ฮะ
บ่บ่ยาวนดโตเจ้าซื้อตะปูเมื่อวานนี่ก็นดนะ
หึ
นด
บ่ได้ รถ
มาลองบ่
แม่นรถใหญ่นั่นกำลัง
มาลองน่ะบ่อืม เท่าไรนะมาลองตะ
เสาสี่เนาะ เสาสี่อัน
บ่อันขนาดยาวมันน่ะ
แปด
บ่เอาสี่นาสิบหกก็ได้นี่นะเสาสิบห้าเด้
สิบแปด
สิบแปดบ่
สิบแปดนั่นแหละ
อืม
เกิดเกิดรถมัด
บ่รถ
อืมอืมอืม เจ้าเจ้า
เอาสิบหก
เออเอาสิบหก มันเรือมาเช่นเลย
เออเยอะ
อันนั้นตอนนั้นมาลองสิบหกก็ได้
ครับ
สิบหกก็ถึงบ่
เป็น
ไปสิบหกกัน
มาตัวเสามันสิบห้าเด้
โต๊ะชิงกลางนั่นแต่โปะนัวคือ
อืม
เด้อเอาละประ
อืม เลือกบ่
ซาสี่โตติ
เสาสี่
อืม อ่ะพี่น้องเนาะถือว่าอากาศก็ร้อนพี่น้องเนาะตะตะปูก็ยังบ่ได้ใช้งานเนาะ
นะ
จะได้แม่นจักหน่อยแม่นใช้เฮา มื้ออื่นเฮาก็มื้อแล้วก็มัน จะมาทางบ่อาจารย์ลาวขึ้นมาอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวตอนแลงๆเพิ่นก็ฮอดแหละเนาะ เฮาเฮาสิเมื่อบัดบ่มาแล้ว เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันไหมเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาแล้ว
นะ
ผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่งเมื่อ ผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่งเมื่อ ว่าสิเข้ามากินแกงหน่อไม้เมื่อวานนี่
ไม่ใช่หมดมาเลย
ไปไปงานดอง
อืม
ไปงานดองอยู่บ้านลงนี่ ไปโลด เพิ่นบ่ให้มาบัด
<laughs>
ค่ำติดลมไปนำเลยบัด <laughs> ทั้งนี้ก็ถ่ายกินข้าวบ่
โดย
โอ้ ถ่ายกินข้าว ถ่ายฮอดจักโมงอะนะ
ประมาณสี่ห้าโมง
โอ้ถ่ายจนสี่ห้าโมงพู้
โดย
ถ่ายเกินเห็นว่าถ่ายก็ได้เนาะ เอ้อบ่ต้องถ่ามื้อหน้าถ้าว่ามัน มันค่ำมันเลิกแล้วก็เนาะ หิวแล้วเนาะกระเพาะขึ้นเด้อเจ้า เอ้อ พังเบิ่งมื้ออื่นเด้อเนาะ สิได้มาอีกบ่พี่น้องเอ้ยเราก็ได้ คันว่าเช้ามาก็แม่นได้มาเก็บเฮาว่าบ่คือดอกเช้ามื้ออื่นนี่ อ่า สิแหละถ้าว่าเพิ่น ได้เอาเงินเราไปแล้วมันยากเนาะ บ่อยากเปลี่ยนให้ฉันน่ะบะ <laughs>
ยากไหมเสาเดียวก็มาดี
แก่เอาเองแล้วนะ มันบ่วิดเนาะรถ
บ่วิดดอกสี่เมตร
รถถัด มันบ่วิดรถถ้ามันวิดแก่มาใช้รถเจ้าของอีกรถพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ แล้วล่ะบ่บัดนี้
ได้
จบแล้วบ่ อ๋อสิพากันเดินทางแล้วบ่บัดนี้
เราทาแต่เช้าเลยนะอย่าเริ่มถึงจะประกอบเลย
อืม บ่ฉันบ่ได้มาดอกเสาร์นะ
มันจะมาเนี่ย
ยังบ่ได้มาดอกเดี๋ยวทางทางเบิ่งบ่จันมาแล้วเพิ่นสินำโทรให้เด้อ
อาจจะ
เพิ่นสิว่าแนวใดเรื่องงานเรื่องเสานะ อ่าก็ สิแม่นมื้อใดแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่ยังกองเข่งอยู่มาวันนี้เราเหลาแล้วไปเลยพี่น้องสามกบเนาะ คนเดียวดิพี่น้อง จั่วจั่วคนเดียว
มันก็สามมือบอสสองมือปลาย
อืมอืม ไวอยู่เนาะ
สองสามมือ
ป้าห่อนขี้ไล่แท้นี่
จะคด
ยังมาเฮ็ดเด้
อืม
ห่อนจนหายใจบ่ออกกันนี่
ไปยังนี่เนี่ยยังไม่เฮ็ดเลย
บัดห่อนกันเลยเนาะ อ่าน้องน้ำเฮ็ดหยังซั่นมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
โดย
อืมอืม เพราะว่าไม้ตอกเราป้าไปโดนบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยมันมัน
มันจะคดเลย
มันสิคดเนาะ
มันจะคดเลย
เราได้กบแล้วเรามันเฮ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าก็คือสิบ่เฮิงหรอกเพราะว่า
ตากแดดแบบนี้ไม่ไม่ยังดิบเลย
อืม ทีมงานขึ้นมาอีกบ่บ่กี่มื้อดอกแล้วก็ขึ้นเฮือนน้องไซแล้วนี่แหละก็แม่นอาจจะได้ได้ย่อแหละเนาะ อ่า
วันยังเขาขึ้นเฮือนน้องไซ
จังจังหวะเรายังบ่ได้ไปถามอยู่
ยังเขาแจ้งแล้วทีมงาน
แจ้งแล้ว ก็ ไวๆนี่แหละจักหน่อยนี่แหละ อีกบ่กี่มื้อนะแม่นแม่นแม่นได้ขึ้นเฮือนชานน้องไซเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วจากขึ้นเฮือนแล้วจั่งแม่น มาตั้งเฮือนหลังนี้บัดนี้พี่น้อง ยังดีแต่ว่าเฮือนชานน้องน้ำนี่มีต้นดอกต้นไม้เด้นี่นะ พอได้เย็นอยู่เนาะ ซั่นน่ะพอแฮงพี่น้องเอ้ย ยังพอได้นั่งอยู่ ยังพอมีลมว่อยๆมาอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าเราก็กบแล้วไวดี จะจัดเลย ไวขนาด โอ้ใครในลมเข้ามาแต่คือว่ามีเหือมีแฮงอะเนาะ อ่า เอาเอานี่ เฮ็ดได้ หนึ่งบ่น้องหนึ่งเป็นบ่ ฮะหนึ่งมันนะ
โดย
หนึ่งได้บ่ หนึ่งเป็นบ่เจ้าหนึ่งใส่ฮะ ใส่อันหวด <coughs> พ่อไปใช้มื้อนี่
พ่อไปคนมัน
พ่อไปกวนมันบ่มื้อนี่
โดย
โอ้ หนึ่งกินกับข้าวก็ได้เด้นะ ป้าด ฮ้อนน้องน้ำเอ้ย ฮ้อนแฮงอีดีเนาะเอานี่ไปสนามดิแหละน้อง ขวดนะ ล้างเลย ล้างใหม่มันจังบ่เยะ ຮ້ອນແຮງອີ່ຫຼີ อากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังนะ
มันหักเอง
มันฮักเอง โอ้ย
เย็ด
ผีหลอกบ่
มีรอกังเวียน
ผีหลอกกลางเว้น แม่นบ่น้องมันฮักเอง
โง่คือกัน
อ้ายเห็นว่าน้องเจ้าได้ย่างไปกิน ไปอึนะ
บ่เห็นบ่เห็น
เห็นมาน้องเจ้าย่างไปใช่ไหม ล้างก่อน เดี๋ยวมันสิเยะ ยังมีอยู่เนาะมัน ทอดกินก็เจ้าว่าได้จ้ะ อืม หักออกเออ ที่บ้านเอิ้นอ่านบ้านอ้ายเอิ้นมันแก้ว
เลย
นั่งกินกับข้าวก็ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้แก้ได้ไขได้บ่มีได้กินนะ
ไปไปตะ
อืม หนึ่งบาท กบแล้วบัดแล้วพี่น้องเนาะ อ่า แล้วไปแล้ว อ่าก็ งอาบน้ำบ่น้องนะ ลึกป๊าดน้ำขุ่นอยู่ตัวนะ
โดย
แม่นบ่เขาอาบเขาหา
เด็กน้อยกิน
อืม จ้าจ้า อ่าจ้า น้ำเจ้าบ่นี่
โดย
บ่ฮ้อนนะ ฮ้อนนะ <coughs> จ้ะพี่น้องเอ้ยทั้งมะยาวเองกะ อ่า สิได้จบคลิปปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยมัน ค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวสิ เข้ามาเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับน้องน้ำก็ได้อกดีใจนำกะ ถึงที่ยังบ่ทันเป็นรูปเป็นร่างอันเป็นร่างอ่าเป็นร่างกะ ถือว่า ส่ำนี้ก็โอ้สุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้ประกอบแล้วเด้ แม่เจ้าไปไสนะกิน เฮือนบ่
บ่ฮู้ล่ะ
เราบ่ฮ้อนบ่อยู่ในเฮือน
ฮ้อนแล้ว
โอ้ จังอยู่ได้แท้ไอ้ขนาดไอ้อยู่ข้างนอกนี่อ้ายยังบ่หายใจบ่ออกเลย
โดย
<laughs> ไปอบอยู่ข้างในไอ้ป๊าด ยอมเจ้าคือกันได้แม่เอ้ยเนาะ เออ เอามีแต่ว่าสิอ้ายสิจบคลิปปิดคลิปแหล้วเนาะ
โดย
พังเบิ่งมื้ออื่นอ้ายสิได้ออกมือปะเด้อ บางเทื่อ บางเทื่อวันอื่นก็บ่ฮื้อนะพี่น้องเอ้ยมันยังเว้าบ่ได้เนาะเทื่อก็บ่ฮื้อเทื่อก็บ่อื่นเนาะ อ่าเพราะว่าสิเมื่อมันเกิดน้องแรปเตอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาซะสิจบคลิปปิดคลิปแต่อยากให้น้องน้ำโดยสบายดีเนาะอ่ะซะ
สบายดี
เอาคอมเมนต์นะพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกๆท่านนะพี่น้องเด้อเนาะกะ มานั่งอยู่โฮมนี่ก่อนพี่น้องมัน มันร้อนเนาะ อ๋อมัน ออกไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันต้น เอ่อ เอาสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปทางน้องน้ำโดยตลอดมาเนาะผิดพลาดประการใดว่ายังก็ต้องกะขอโทษและขออภัยนะพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกับกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี